ค่ะแล้วก็ตอบว่าจักล้าน
สุดยอดเลยไหม
15
ฮะ15 ล้าน
5ใช่ไหม
ปาด
ถ่ายว่าเนี่ยนี่คือ15ไง
15 ล้านเลย ยังไงล่ะ นี่ครับ ตัวใหญ่แห้งเนาะ
มันต้องกินได้กินอาหารเป็นพิเศษ
โอ้
15 ล้าน
นี่ครับ กรมปศุสัตว์เป็นเลย กล้วยแบบใหญ่เนาะ สุดยอดนะครับเนาะ โอ้ ฟาร์มมือใสครับ ตะการพืชผลบ่ชื่อฟาร์มหยังเนาะ โอ้ย ครับ ชื่อฟาร์มบ้างไหนครับเนี่ย โอ้นั่นดิ สีลักษณ์เนาะ โอ้ย กล้วยโอ้ยกล้วยใหญ่แห้งเนี่ย สุดยอดดีเว้ย ตัวใหญ่แห้งเนาะ หนักจักตันครับ ตันซี โอ้ นี่เปิดขายน้ำเสือน้ำเนาะ โอ้นี่ครับ ฟาร์มซีหลักนะครับอยู่ตะการเปิดผลนะครับ หลอดละ500 หลอดละ500นะครับ ไอ ผมขอเบอร์โทรไว้นะครับเพราะมีคนอยากสนใจครับ
061
061
639
39 1515 ศิริลักษ์ฟาร์ม ศิริลักษ์ควายงามฟาร์มนะครับอยู่ตะการพืชผลนะพี่น้อง โทรมาได้ไปอยากได้น้ำเสือข้วยใหญ่ๆงามๆมันก็ใหญ่ดีไหม <laughs> งามแม่งนะครับ
มาบ่ได้ครับมาเบิ่งกล้วยได้บ่เคยเห็นติกล้วย
มันก็ใหญ่เกิน
กล้วยเราก็ใช้ได้มากขนาดนั้นเนาะ
ใหญ่แห้งครับพี่น้องเด้อลุงเด้อ ใหญ่ดีนะครับเนาะศิริลักษ์ควายงามตะการพืชผลนะครับเด้อ ใครอยากได้น้ำเชื่อตามเบอร์โทรที่ผมลงนี่นะครับ สุดยอดนะครับ ควายงามเพิ่น โหดนะครับศิริลักษ์ ควายงาม งามมีดีไปควายมา สุดยอด จักล้านอยู่ครับเนี่ย คนไหน15 ล้านแล้ว โอ้ย มันก็ใหญ่โพดจักปีครับอ้าย
5 ปีวันที่18 มกราคมปีนี้
บ่5 ปีเพิ่งได้5 ปี18 มกรา
18เดือนนี้ก็สิเดือนหนึ่ง
บ่ โอ้ <laughs> ศิริลักษ์ควายงามเด้อคือเป็นเสือเรา งามไหม <laughs> ของใหญ่ๆจนหน่อยเลย <laughs> โอ้ยอลังการนะครับควายใหญ่ควายงามเลยครับ <laughs> เออ แต่ที่ว่าสวยนะครับ สวยจริงๆฮะ อันนี้บ่ได้เลยครับที่ครับเนาะ15 ล้านบ่ขายเลยครับพี่น้อง ศิริลักษ์ ควายงามจากการเด้อ
ตัวทั้งหมด
อาจจะงามแน่
ดีเดี๋ยวมาเด้อ เดี๋ยวที่ไปหอดคุณ
โอ้โห สวยแท้
ข้างนอกก็แถวเริ่มไฟแดงแล้ว